สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์มันทองครับ พบกันเช่นเคยครับ เกษตรพิทักษ์โลก แต่ตอนนี้เป็น โฟร์ทรี ep หนึ่ง ตอนพิเศษครับ เราจะมาพูดถึงนวัตกรรมสินค้าที่มีชื่อว่า โฟร์ทรี นะครับ ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้ผ่านวิกฤตต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตที่ตกต่ำปัญหาภัยแล้ง ปัญหาศัตรูพืชและโรคพืชต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเกษตรกรของเรานี่ก็มีความทุกข์ยากลำบากครับแล้ว โฟร์ทรี เรามีส่วนช่วยได้อย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องมาดูอะไรครับ ดูส่วนประกอบที่สำคัญของ โฟร์ทรี นะครับ ซึ่ง โฟร์ทรี มีส่วนประกอบนะครับที่สุดยอดมากเลยถึง สี่ อย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ กรดฮิวมิก กรดฮิวมิกคืออะไรครับ กรดฮิวมิกคือแหล่งรวมสารอาหารที่พืชต้องการครับ นะครับ มีตั้งแต่ฟอสเฟต โพแทสเซียมนะครับ แคลเซียม ซิงค์ สังกะสี เหล็ก ทองแดง โมลิบดีนัม โบรอน ซิลิคอน นะครับ รวมแล้ว สิบ กว่าชนิด แต่คราวนี้แล้วทำไม โฟร์ทรี เอาไปใช้แล้วพืชถึงเขียวได้นะครับ ปริมาณไนโตรเจนอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่เวลาเราทำการฉีดพ่นทางใบนะครับ พืชก็จะสามารถดึงไนโตรเจนจากอากาศนะครับ ทำให้เขาสามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตได้ และยังเพิ่มความเขียวได้อย่างสมบูรณ์เลย ไม่แพ้การใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนปริมาณมากนะครับ อันนี้คือส่วนประกอบตัวที่หนึ่งก็คือกรดฮิวมิก มาดูตัวที่สองครับ กรดซิตริก กรดซิตริกนะครับ กรดซิตริกทำหน้าที่ช่วยอะไรครับ ช่วยทำให้พืชดูดซึมทางใบได้มากขึ้นครับ กรดซิตริกช่วยสลายไขใบพืชครับ เวลาเราทำการฉีดพ่นไป ตัวซิตริกเนี่ยแหละนะจะช่วยเปิดไขใบพืชทำให้เพิ่มการดูดซึมทางใบได้มากขึ้นเลยครับ มาดูตัวต่อไปครับ ตัวที่สาม กรดฟิโนลิก ตัวฟิโนลิกครับทำหน้าที่ช่วยส่งเสริมกระบวนการเจริญเติบโตของพืชครับ ให้พืชเจริญเติบโตขึ้นนะครับ แล้วยังส่งเสริมให้พืชเจริญเติบโตแบบสุดสายพันธุ์นะครับ ไม่ให้พืชเขาเรียกว่าเกิดการด้อยพันธุกรรมนะครับทำให้เขาใหญ่ยาวได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของกรดฟิโนลิกนะครับ ตัวที่สี่ครับ กรดอะมิโน ของเราเป็นอะมิโนที่มีหน่วยย่อยเล็กมากครับ เป็นอะมิโนคีเลตครับ พืชสามารถนำไปใช้ในการสร้างโปรตีนนะครับ สังเคราะห์ฮอร์โมนต่างๆนะครับ แบบสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะทำให้พืชของเราเนี่ยมีองค์ประกอบที่ครบนะครับ จาก โฟร์ทรี ของเรานะครับ ที่บอกว่าครบจบที่ซองเดียวจริงๆครับ มีอะไรบ้างครับ ทบทวนครับ กรดฮิวมิก เป็นแหล่งรวมอาหารพืช เรามีตัวช่วยดูดซึมทางใบ เรามีตัวช่วยส่งเสริมกระบวนการเจริญโต เรามีตัวส่งเสริมโปรตีนพืชนะครับ มีทั้งอาหาร มีทั้งโปรตีน มีทั้งส่งเสริมการดูดซึม และส่งเสริมกระบวนการการเจริญโต ครบถ้วนครับนะครับ โฟร์ทรี เราจบครบที่ซองเดียวจริงๆ โอเคครับ เอาละครับ ทุกท่านก็ได้รู้ส่วนประกอบของ โฟร์ทรี ทั้ง สี่ ส่วนไปเรียบร้อยแล้วครับ โฟร์ทรี ของเรานะครับ หนึ่งกล่องมี สิบ ซองนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดกันในส่วนของ โฟร์ทรี ep สอง นะครับ ทั้งวิธีการใช้นะครับ ประโยชน์ของการใช้ และก็สามารถใช้ร่วมกับอะไรได้บ้างอย่างไรนะครับ แล้วพบกันกับ โฟร์ทรี ep สอง วันนี้ โฟร์ทรี ep หนึ่ง นะครับ ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ